เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชายไทยจากทั่วประเทศได้เดินทางมาลงทะเบียนและรายงานตัว เพื่อเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มหารัตนวิหารคด คอ สามสิบ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยยื่นหลักฐานการสมัครเพื่อเข้าร่วมโครงการ ก่อนที่จะได้เข้ารับการตรวจร่างกาย พร้อมทั้งได้รับการสัมภาษณ์จากพระอาจารย์ เพื่อทำการคัดกรอง คัดเลือก เพื่อให้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการเข้าสู่เพศสมณะ และมีคุณสมบัติตามกฎของมหาเถรสมาคม ก่อนที่จะได้เข้ารับการอบรมตามไซต์ต่างๆ ทั้งนี้ส่วนกลางได้มีการขยายระยะเวลาการออกไปทำหน้าที่ชวนบวชไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทุกท่านต่างมีความตั้งใจที่จะบวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา ยกตนขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้ และเป็นเนื้อนาบุญของญาติโยมสำหรับโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้จะจัดให้มีพิธีปลงผมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ในส่วนของพิธีบรรพชาจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด ธันวาคมและจะมีพิธีอุปสมบทในวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
กับผมยินดีเป็นอย่างมากครับ ที่ได้มาบวชบูชาธรรมให้กับ หลวงพ่อสดและหลวงพ่อธรรมชัยโย นะครับ มีกัลยาณมิตรคุณกรองแก้วงามประดิษฐ์เป็นคนที่ชักชวนมานะครับ ผมยินดีที่อยากจะเรียนรู้วิชาธรรมกาย และครอบครัวผมก็ยินดีที่ให้ผมมาบวชในครั้งนี้ และเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี ผมก็อยากจะสะสมบุญบารมีให้กับตัวเองฝึกฝนวิชาธรรมกายด้วยครับ การที่มาบวชเพื่อเป็นการฝึกตนนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยน นิสัยต่างๆนะครับ ให้เรียนรู้ความอดทนนะครับ ได้เห็นขั้นตอนในการบวชรู้สึกดีมากครับ มีการตรวจโรคนะครับ มีการกลั่นกรอง โคโรนานะครับ และมีการตรวจปัสสาวะและสุขภาพ การมาที่วัดครั้งนี้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นภิกษุสงฆ์กัลยาณมิตร ทุกคนบริการดีมากครับผม ผมเห็นว่า ดีมากที่สุดครับสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ทุกคนต้องเรียนรู้นะครับ วิชาธรรมกายนะครับ เพื่อ วันข้างหน้าจะได้เป็นบุคคลที่ดีของชาตินะครับ